เอามาควบรวมแล้วเนี่ยผลรวมปรากฏว่าไทยอยู่ในอันดับที่ดีขึ้นจากปีที่แล้ว 1อันดับ
ค่ะ ใช่ ใช่
ฟังดูงงๆมาลงรายละเอียดกันว่าด้านต่างๆ4ด้านที่เขาพิจารณาจัดอันดับมีเรื่องอะไรบ้างที่เขามาเจาะลึกในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยที่ทำให้ไทยเนี่ยได้อันดับสูงขึ้นถือว่าเป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยครับ
ค่ะ อืม
คือด้านประสิทธิภาพของภาครัฐตรงนี้เนี่ย่
ใช
เราได้คะแนนสูงขึ้นกี่อันดับ
ค่ะ ก็สมัยปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่อันดับที่ 23
ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยจัดอันดับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 20 ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการปรับตัวที่ดีขึ้นสูงสุดในรอบ 10 ปีนะ
ครับ
โดยสาเหตุหลักค่ะคุณผู้ฟังก็มาจากปัจจัยย่อยด้านกรอบการบริหารด้านสถาบันนะคะ ที่มุ่งวัดเรื่องของความโปร่งใสในการดำเนินงานของภาครัฐที่ปรับตัวดีขึ้น
อืม อืม
นะเขาบอกว่าดีขึ้นมาถึง 4 อันดับ รวมถึงการดำเนินการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องของภาครัฐนะคะ
ครับ
ของรัฐบาลทำให้กลุ่มตัวชี้วัดย่อยด้านกฎหมายด้านธุรกิจเนี่ยมีการปรับตัวดีขึ้นมา
ใช่ครับอันนี้ดีขึ้น3อันดับไม่ใช่4 อันดับ3 อันดับนะครับเป็นพระเอกของเรื่องของหลัก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
ด้านประสิทธิภาพของภาครัฐพูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจต่างๆเนี่ยกฎหมายต่างๆเนี่ยเมื่อปีที่แล้วมีการปรับปรุงระเบียบอะไรกันเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายท่านเชื่อไหมครับว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจเนี่ยที่เป็นกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติคืออะไรคือกฎหมายที่ให้อำนาจแล้วก็กำหนดกระบวนการแล้วก็ระเบียบต่างๆในการที่จะอนุมัติอนุญาตต่างๆเช่นคุณพิริยาพรจะขออนุญาตสร้างหอพัก
อืม ค่ะ ค่ะ สันพรคุณ
อ๋อคุณสันพรขออภัยคุณสันพรจะขอ
ค่ะ
อนุญาตสร้างหอพักคุณสันพรจะขออนุญาตเปิดโรงงานคุณสันพรจะขอซื้อเครื่องจักรเนี่ยจะมีกระบวนการอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ค่ะ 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 อืมอืมใช่ใช่ค่ะ
นะครับคุณจะต้องขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่คนนั้นแบบฟอร์มอะไรอีลุงตุงนางไปหมด
ใช่มันเยอะนะคุณเวลาไปติดต่อเนี่ย
ใช่
อืม
พอคลี่กฎหมายมาดูแล้วผมแทบจะเป็นลม
ค่ะ
พรบเกี่ยวกับธุรกิจมีทั้งหมด 1,400 พรบและมีกฎหมายลูกที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ทำนู่นทำนี่อีก
โอ้ ค่ะ
100,000 ฉบับ
อืม
นี่เยอะมากเลย
เยอะ
แสดงว่ากฎหมายและกฎระเบียบต่างๆของประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
มีเยอะครับ
ค่ะ
มีเยอะและภาครัฐก็มองเห็นแล้วครับก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาครับในการที่จะดูกฎหมายต่างๆลดละเลิกกฎหมายที่ไม่จำเป็นฟังเหมือนยาเสพติดเลยลดละเลิกแต่ไม่ใช่ยาเสพติด
ค่ะ อื ม คือทอนลงใช่ไหมคุณ
ปรับปรุงกฎหมายและกฎระเบียบให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันบางอย่างเนี่ยมี5ขั้น
อืม ค่ะ
เราเหลือ2ขั้นพอเวลามาพิจารณาอนุญาตอะไรต่างๆเนี่ยก็จะใช้ระเบียบแล้วก็กระบวนการเนี่ย
อืม ค่ะ
ที่ง่ายขึ้นกระชับขึ้นแล้วก็รอคิวไม่นานนี่คือการปรับปรุงกฎระเบียบต่างๆที่เอื้อต่อการดำเนินธุรกิจเอื้อต่อการลงทุน
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ปราศจากการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันกฎหมายที่ออกมาณวันนี้ลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐกันนะครับ
อ๋อ อื
เพราะว่าสิ่งที่จะนำไปสู่การทุจริตคือการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐ แต่ละคนมีดุลพินิจไม่เท่ากัน
อืม ค่ะ
เช่นพรบอาคาร ผมไปตรวจอาคารคุณสันพร โอเคมีหลักการแหละ
ค่ะ
แต่ผมก็ต้องมีความคิดพิจารณาว่า 1 2 3 4 5 กี่วัน
ค่ะ
ผมอาจจะพิจารณาใช้เวลาคิดนาน 5 วัน แต่คนข้างๆผม
2 วัน
อาจจะ 2 วันหรือคนนู้นอาจจะ
อืม
15 วัน
คือแต่ละคนแต่ละบุคคลคิดไม่เท่ากัน
ใช่ คือระยะเวลาในการพิจารณาไม่เท่ากันแม้กรอบกำหนดกฎหมายเนี่ยจะบอกว่าไม่เกินเท่านั้นเท่านี้
ค่ะ
แต่ทำให้เร็วกว่าได้ไหม
อืม ได้
ทำให้เร็วกว่าได้ แต่ถ้าเกิดผมจะทำให้เร็วกว่า
อา
คุณอาจจะต้องจ่ายใต้โต๊ะนี่ไงเป็นที่มาของสินบนทุจริตคอร์รัปชัน
อ๋อ
ณวันนี้
อา ค่ะ
มีกฎหมายต่างๆ ที่มีการปรับปรุงเพื่อลดการใช้ดุลพินิจอำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐแล้ว
ค่ะ อืม
เวลาคุณไปติดต่อราชการ คุณจะเห็นว่ามี
ค่ะ
one stop service
ใช่
จุดเดียวเบ็ดเสร็จ
อา
จุดเดียวเบ็ดเสร็จตรงเนี้ย สมัยก่อนเราต้องไปช่อง1ช่อง2ช่อง3ช่อง4 กว่าจะเสร็จ
รอนานทั้งวัน
เป็นลม
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้มี one stop service
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีการเขียนไว้ว่าถ้าท่านทำเรื่องไม่เสร็จภายใน 5 นาที
ค่ะ
หรือ 10 นาที
complain ได้ใช่ไหม
สามารถที่จะร้องเรียนได้
อาค่ะ
สำเนาเอกสารเดี๋ยวนี้ต้องใช้ไหม
ไม่ต้อง
ใช้น้อยลง
น้อยลงใช่
ใช้น้อยลงใช้เท่าที่จำเป็น
ใช่
มีการเชื่อมโยงระบบของ
ออนไลน์ไหม
ออนไลน์มากยิ่งขึ้นนะครับหนึ่งสิ่งที่ทำให้เรามีความสามารถในการแข่งขันตรงนี้มากขึ้น
อา ค่ะ ค่ะ
ปรับปรุงกฎหมายระเบียบต่างๆให้มีกระบวนการและขั้นตอนน้อยลงเอื้อต่อการดำเนินธุรกิจ
ค่ะ
เทคโนโลยีต่างๆเอามาใช้กันเยอะครับสมัยก่อนเดินกระดาษเดินเอกสารดูฟงดูแฟ้ม
อาใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ใช้เทคโนโลยีช่วยในการดำเนินการ
คลิกปุ๊บขึ้นปั๊บ
ใช่
อา
คุณจะขึ้นทะเบียนสินค้าคุณ
ค่ะ
คุณจะพัฒนาเรื่องของสินค้า GI พัฒนาเรื่องของอะไรต่างๆจดทะเบียน
ค่ะ
รวดเร็วง่ายดายเขานำเทคโนโลยีมาใช้และเชื่อมโยงฐานข้อมูลภาครัฐเนี่ยเข้าด้วยกันพัฒนาแพลตฟอร์มทางการค้า
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้จะมีแพลตฟอร์มทางการค้าเยอะใช่ไหมฮะของกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ ใช่
การจดทะเบียนธุรกิจกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยจดทะเบียนอะหลายวัน
อืม
เดี๋ยวนี้วันเดียวได้เลย
แป๊บเดียว
เอกสารไม่ซับซ้อน
ค่ะ
การดูเรื่องของภาษีการที่จะติดต่อเรื่องของ พิธีการศุลกากรต่างประเทศมาประเทศไทย
ค่ะ อืม
เร็วขึ้นง่ายขึ้น
อืม
กระบวนการต่างๆน้อยลงแทนที่จะต้องติดต่อวัน2วันใช้เวลาไม่เกิน24ชั่วโมงหรือบางทีใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อา
นี่คือ การพัฒนาของภาครัฐ
อ๋อ
เรื่องของการติดต่อเรื่องของการปรับปรุงข้อกฎหมายให้ดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินธุรกิจและทำอย่างต่อเนื่อง
อืม
ทำอย่างต่อเนื่องและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ทำให้ อันดับของเราดีขึ้นนะครับอันนี้คือพระเอกของเราเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ดีขึ้น ค่ะ ค่ะ
เรื่องของความโปร่งใสเราก็มี
ใช่
เว็บต่างๆของหน่วยงานราชการเวลาคุณจะจัดซื้อจัดจ้างเวลาคุณจะสัมปทาน
อา
เวลาใครที่จะทำอะไรเกี่ยวกับ ภาครัฐ
ตรวจสอบได้
จะมีการแสดงออกมาในเว็บไซต์
อืมค่ะ
สามารถตรวจสอบได้
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าบริษัทนี้ได้รับประมูลและบริษัทนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
อา ที่ไปยังไงค่ะ
รวมถึงการขอเอกสารเนี่ยเรื่องของการจัดตั้งบริษัท เช่น ผมสงสัยคุณสันพรมีอะไรกับกรมประชาสัมพันธ์หรือเปล่า
อืม ไม่มีค่ะ
คุณมาสร้างอะไรในกรมประชาสัมพันธ์
<chuckles> ค่ะ
เอ๊ะรู้จักกันหรือเปล่า ผมทำยังไง
เอา
ผมไปที่กรมพัฒนาธุรกิจกระทรวงการ
ค่ะ
ที่กระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
กรมพัฒนาธุรกิจการค้า ผมก็ไปขอเอกสาร นี่เป็นเอกสารมหาชนใครก็ขอได้
อา
เรื่องของการจัดตั้งบริษัท
ค่ะ
ใครเป็นกรรมการ วัตถุประสงค์บริษัทมีอะไร ผมก็สามารถตรวจสอบได้
อืม
ร้องเรียนที่ไหน ปปช ปปท หน่วยงานพวกนี้ก็สามารถร้องเรียนได้
อ๋อ
ร้องเรียนเสร็จกลัวว่าตัวเองจะมีภัย
ค่ะ
ครอบครัวจะโดนอุ้ม
ค่ะ ไม่บอกได้ไหม
ก็จะมีหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
กรมคุ้มครองสิทธิ์
อ๋อ
เขาก็จะมาดูแลท่าน ระหว่างที่ท่านเป็นพยาน
ค่ะ อืม
หรือว่ามีการร้องเรียนเนี่ยก็จะมีคนดูแลเหมือนบอดี้การ์ดย้ายภูมิลำเนาก็ได้
ค่ะ
เปลี่ยนชื่อก็ได้
ค่ะ
เหมือน US Marshal เหมือนในหนังเลย
โอ๊ยดีจังเลยอะค่ะ
นะครับ นะฮะคือเรื่องของความโปร่งใสเราดูแล เรื่องของการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องในการดำเนินธุรกิจ เราก็มีการพัฒนาตรงนี้เองที่ทำให้เราเนี่ยสามารถปรับอันดับความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองเรื่องของประสิทธิภาพของภาคธุรกิจเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ค่ะด้านประสิทธิภาพทางภาคธุรกิจนะคะก็ปรับตัวดีขึ้นค่ะ2อันดับโดยสาเหตุหลักค่ะก็มาจากปัจจัยย่อยด้านการตลาดแรงงานนะคะที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะก็เขาบอกว่าในตลาดแรงงานเนี่ยปรับตัวดีขึ้น5อันดับจนมาอยู่ที่อันดับ10ค่ะแล้วก็
อืม
โดยเป็นผลจากการขยายตัวของอัตราแรงงานอัตรากำลังแรงงานที่มีการขยายตัวในระยะยาวนะคะที่มีอันดับสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญรวมถึงนโยบายของประเทศค่ะที่สนับสนุนการพัฒนาบุคลากรให้เข้าสู่กำลังแรงงานแล้วก็สามารถอยู่ในตลาดแรงงานได้ผ่านมาตรการที่จะช่วยลดข้อจำกัดในการประกอบอาชีพแล้วก็ช่วยเหลือแรงงานนะคะที่ในเรื่องของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำด้วย
อืม
ค่ะยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ฟังตัวชี้วัดที่เกี่ยวข้องกับค่าจ้างแรงงานนะคะก็มีการปรับตัวนะคะแล้วก็เราก็จะได้มีการเฝ้าระวังเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำที่มีแนวโน้มสูงขึ้นจนอาจจะบางทีเนี่ยอาจจะไปกระทบกับความสามารถในการแข่งขันได้
ครับ
โดยเฉพาะกับกลุ่มประเทศที่มีโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยค่ะซึ่งอีกหนึ่งด้านก็คือการ ผลิตภาพและประสิทธิภาพที่มีอันดับดีขึ้น1อันดับนะคะอันนี้มันก็เกี่ยวเนื่องอยู่ในภาคธุรกิจนะคะ
อืม ครับ
เนื่องจากการปรับตัวดีขึ้นเนี่ยของความสามารถในการปรับตัวที่เท่าทันมาตรฐานสากลทั้งจากผู้ประกอบการรายใหญ่รายย่อยนะคะนโยบายที่มีการสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในกลุ่มอุตสาหกรรมของภาครัฐแล้วก็การส่งเสริมทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีแล้วก็ดิจิทัล
อืม
ซึ่งยังไงก็ตามค่ะในส่วนของผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยแม้ว่าจะมีการพัฒนามาอยู่ในอันดับที่ดีขึ้นเนี่ยก็จะมีการก็ต้องเฝ้าระวังแหละก็ต้องดูแลให้ดี
ครับ พูดง่ายๆก็คือเพิ่มทักษะฝีมือแรงงานนั่นเองนะครับจะเห็นว่ามหาวิทยาลัยอะไรต่างๆแล้วก็หน่วยงานสถาบันการศึกษาจะมีคณะชื่อที่เราไม่เคยคุ้นมาก่อนเปิดขึ้นมา
ค่ะ อืมใช่ อ่า ใช่ใช่
ถ้าทางวิศวกรรมเนี่ย2-3 ปีเนี่ยจะมีเรื่องของระบบรางเข้ามา
ค่ะ
ตอนนี้เรามีการพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของคมนาคมจะเห็นว่าสมัยก่อนเราไม่มีความรู้หรือว่าไม่มีช่างเนี่ยเกี่ยวกับในระบบรางสมัยใหม่เลย
ค่ะ ใช่
นะครับจนสถาบันหนึ่งเนี่ยพระจอมเกล้า
อืม ค่ะ
พระนครเหนือแล้วก็ อีกมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็เริ่มเข้ามาหลายปีละ
อืม ค่ะ
3-4 ปีแล้วผมเคยคุยกับเขาสมัยก่อนเราต้องจ้างแรงงานที่เป็นคนต่างประเทศคนจีนเนี่ยจีนเนี่ยเขาก็เข้ามาสร้างรถไฟฟ้าทำอะไรให้กับเราแต่พูดถึงถ้าเกิดซ่อมบำรุงอ่ะหรือว่าการที่จะมาซ่อมแซมหรือว่าดูผลในระยะยาวเราจะไปหวังพึ่งเขาตลอดไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ อะฮะ ไม่ได
เราต้องใช้คนของเราเราต้องมีทักษะของคนของเราเราต้องเพิ่มทักษะในการทำงานให้กับคนของเราด้วยการ
้ ค่ะ
ให้สถาบันการศึกษาเนี่ยแหละ
อา สร้างคน
เป็นผู้บ่มเพาะและสั่งสอนให้คนในประเทศของเรามีความรู้และทักษะเข้าใจตรงนี้เองก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้การจัดอันดับเรื่องที่คุณสันพรบอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นอีกอันดับหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเรื่องของภาษีภาษีนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะไปจับเรื่องเชื่อมโยงกับประสิทธิภาพของรัฐก็คือว่า
อืม ค่ะ
ภาษีเวลาเขาจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ย
อืม
คนต่างชาติเขาจะมองเสียภาษีเยอะไหมพิธีการศุลกากรเยอะไหม
อืม
นะครับล่าสุดของเราเนี่ยก็มีการปรับตัวด้านภาษีเรื่องของอุปสรรคทางศุลกากรก็คือว่าขั้นตอน1
ค่ะ
2 3 4เราก็จะลดน้อยลงรวมถึงเรื่องของการลดภาษีให้สำหรับผู้ประกอบการด้วยเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้การจัดอันดับด้านประสิทธิภาพของภาครัฐดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เรื่องสุดท้ายคือเรื่องสาธารณูปโภค
ค่ะ สาธารณูปโภคนะคะก็คือโครงสร้างพื้นฐานนั่นเองซึ่งได้รับการจัดอันดับดีขึ้น4อันดับนะคุณ
ขั้นพื้นฐาน อ่า
อยู่ในก็คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นในด้านโครงสร้างพื้นฐานของเขานะคะมันจะขึ้นมา4อันดับ
อืม ครับ อืม
ค่ะโดย ด้านสาธารณูปโภคต่างๆก็อย่างเช่น น้ำไฟไหมถนน
ถนนไฟฟ้าประปาการคมนาคมการลงทุนการสัมปทานอะไรต่างๆรถไฟฟ้้าอะไรต่างๆจะเห็นว่าพอไปในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะฮะเกาะกลางถนนจะเห็นตอม่อเต็มไปหมดเลย
นู่นนี่นั่น ค่ะ ใช ค่ะ ถูกต้อง
เห็นอะไรพัฒนา
มันก็หายออกไปนะ
ฮะ
มันดีขึ้นนะบางทีถนนบางทีเราขับดุกดิกดุกดิกเนี่ยผ่านหลุมตุ๊กเขาก็มีการปรับถนนให้มีการขับให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
อ่า ครับ อ่า ครับ
การตัดสายถนนเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยทำให้
จะเห็นว่าเรื่องของการพัฒนาเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าเป็นถนนแล้วก็รถไฟฟ้า
ค่ะ น้ำประปานะ
ถนนยก ระดับแล้วก็น้ำไหลไฟสว่างเนี่ยเดี๋ยวนี้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับเขาก็มองแล้วว่าอ่ะ
อ่า อ่า ใช่ค่ะ
สิ่งนี้แสดงว่าความเจริญเข้ามาแล้วก็สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนหรือว่าใครที่จะไปประกอบธุรกิจเนี่ยเขาก็จะได้ตัดสินใจว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่น่าลงทุนถ้าเทียบกับการแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านเพราะว่าเขามองว่าเรื่องของการแข่งขันเราก็ต้องดูสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานสมมุติผมจะไปตั้งโรงงานปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดผมไปตั้งในป่าไม่มีถนนไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาไม่มีใครเลยเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ ก็ไม่น่าลงทุน
ผมจะไปตั้งทำไม
ถูกต้อง ใช่ ถ้าเกิดว่ามันมีถนนเข้าถึง
ใช่
มีเสาไฟถึง น้ำท่อน้ำนะมี เราก็อยากไปลงทุน
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
ครับถ้าเกิดมีน้ำประปามีไฟมีถนนแล้วก็มีความเจริญอะไรหลายๆอย่างมาปุ๊บเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นพื้นที่ที่จะน่าลงทุนนะครับถามว่าเอ๊ะแล้วตรงนี้เนี่ยพอไทย
ค่ะใช่
ฟังดูทั้งหมดเนี่ยปัจจัยต่างๆเนี่ยมันดีขึ้นทำให้ไทยมีการแข่งขันมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ชาวบ้านชาวช่องได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าคนที่ฟังอยู่ก็บอกว่าเอ๊ะฟังดูเนี่ยมันไกลตัวฉันจังเลย
อืม
มันฟังดูเป็นเรื่องเศรษฐกิจชาวบ้านชาวช่องหาเช้ากินข้ามหาบเล่แผงลอย
ค่ะ
ฉันอยู่กับบ้านเนี่ยมันเกิดประโยชน์อะไรกับฉัน
อืม
วิเคราะห์ง่ายๆสมมุติที่ดินตรงนั้นน่ะว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
วันดีคืนดีเนี่ยมีโรงงานต่างประเทศเนี่ยเขาเห็นว่าประเทศไทยน่าลงทุน
อืม
วันดีคืนดีมี ผู้ลงทุนเนี่ยคนไทยเนี่ยมาตั้งโรงงานในพื้นที่แถวแถวบ้านคุณอะไรจะตามมาความเจริญ
ค่ะ การจ้างงาน
ความเจริญจะตามมา
อืม ค่ะ
ความเจริญจะตามมาจะเกิดชุมชนเกิดขึ้น
ค่ะ
การจ้างงานจะมีมากยิ่งขึ้น
อา
ตั้งโรงงานต้องมีพนักงาน
ถูกต้อง
ต้องมีลูกจ้าง
ใช
คน่แถวนั้นก็จะได้อานิสงส์จากเดิมทำนาจากเดิมทำอะไรที่มีรายได้เล็กๆน้อยๆก็จะมีอาชีพหลักก็คือเป็นสาวโรงงานหนุ่มโรงงาน
อา ใช่ ค่ะ เป็นสาวโรงงาน ค่ะ
ส่วนอาชีพที่เคยทำอยู่ก็อาจจะเป็นอาชีพเสริม
ใช่
อ้าวก็สร้างรายได้ให้กับตัวเอง
ได้เงิน 2 ทางนะคุณ
ใช่ได้เงิน2ทางนะนี่ก็คือส่งเสริมการจ้างงานส่วนที่1ละคุณก็จะมีงานทำ
อา ค่ะ ค่ะ ใช่
ส่วนที่2ความเจริญที่จะตามมาก็คือว่าน้ำไหลไฟสว่างอบทหรือว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดส่วนตำบลพอเขาเห็นแบบนี้ปุ๊บเสาไฟก็มานะฮะไม่ใช่เสาไฟกินรีนะ
ส่วน ค่ะ มาเลยขึ้น <laughs>
<laughs> เสาไฟธรรมดาเสาไฟก็มานะเสาไฟก็มา
ใช่ ๆ ค่ะ ค่ะ
น้ำมาประปามาถนนมา
อา ใช่
ความเจริญมาถึงบ้านคุณ
อา
พอสิ่งนั้นมาชุมชนมาอะไรเกิดขึ้นต่อตลาดหาบเล่แผงลอย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
คนมีอาชีพเสริมมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ก็จะเข้ามาปุ๊บเนี่ย
อืม
ที่ดินแถวนั้นราคาก็จะ
สูงขึ้น
สูงขึ้นบ้านคุณก็จะมีความเจริญมากยิ่งขึ้น
แน่นอน ใช่ค่ะ
ความเป็นอยู่เศรษฐกิจในชุมชนก็จะ
ดีขึ้น
นี่แหละคือปัจจัยต่างๆเนี่ยที่ควบรวมกันที่จะทำให้ประเทศไทยดีขึ้นดีขึ้น
อา ใช่ค่ะ
นี่คือผลการจัดอันดับความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ประเทศไทยค่ะ
ไทยนะครับที่ต่างชาติเขามองว่าดีขึ้นจากปีที่แล้ว
เขามองใช่ ค่ะ 1 อันดับค่ะ
1 อันดับ แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของโควิด
โควิด -19
-19 คิดดูถ้าไม่มีปัญหาโควิด -19 เราอาจจะไปอยู่ในอันดับท็อป 10 ก็ได้
เอออาจจะติด Top 10 ใช่ นะใช่
เดี๋ยวรอดูปีหน้านะครับ
ค่ะ